คนบ้านบุคือคนที่อพยพมา พร้อมสมเด็จพระเจ้าตากสินในพ.ศ. 2310 ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็มาประกอบอาชีพเดิม ตั้งภูมิลำเนาอยู่ตรงนี้อยู่ริมคลองบางกอกนั่นซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเก่า แล้วก็ประกอบอาชีพเดิมทั้งหมดทั้งหมู่บ้านประมาณเกือบ100หลังคาเรือนนะคะ ตอนนี้ก็พอเกิดสงครามครั้งที่สองการ ทำขันคือที่ชุมชนนี้ก็คือจะกระจายไปการทำขันหินก็จะน้อยลงไปนะคะทองมะล่อที่เรามีอยู่เนี่ย เริ่มจะหมดไปแล้ว คนที่ทำขันก็เริ่มจะเลิกไปนะคะ ในรุ่นที่ 6 คือคุณเจียมแสงชจาเนี่ยคือให้อาจารย์จุฬาเนี่ยท่านค้นสูตรว่า สำริดล้อลอดตัวนั้นเป็นส่วนผสมระหว่างอะไรกันก็ได้ทราบว่าเป็นทองแดงกับดีบุก ซึ่งใช้ปัจจุบันนี้อยู่นะคะ ทองแดงบุกนี่อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่การนำขันนี่เป็นอัตราส่วนที่ต้องเฉพาะคือน้ำหนักทองแดงต้อง7น้ำดีบุกต้อง2เป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะ อันนี้พิสูจน์ได้โดยการทดลองหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็เลยต้องใช้ จากทองมะล่อซึ่งหมดแล้วเนี่ยนะคะก็เอาทองแดงดีบุก ซึ่งเป็นเกิดขึ้นในรุ่นสมัยรุ่นที่ 6 คือใครจัดอันดับว่าไม่ทราบแต่ว่าจากอยุธยามาเป็นรุ่นที่ 6 ถึงรุ่นที่ 6 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง คือจะมีรูปแบบที่พัฒนาจากขันล้างหน้าขันอาบน้ำขันใช้อย่างเดียวเนี่ยการจากพัฒนาจาก 4 ขั้นตอนกลายเป็น 7 ขั้นตอน ซึ่งคนที่เป็นอาชีพทำอาชีพเดิมทำขันเนี่ยก็จะกลับมาทำอีก เพราะว่า คนงานเนี่ย ทั้งหมู่บ้านคือประมาณ100กว่าคนนะคะทั้ง 6ขั้นตอนนะคะ100กว่าคนสิ่งที่ทำให้เกิดตรงนี้ได้ เพราะว่า เรามี ใบสั่งจากคนที่ทำส่งออกต่างประเทศนะคะ ก็ทำให้งานเนี่ย รุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากเลย คือทำกัน การส่งไปตลาดเนี่ยส่งออก ต่างประเทศอะไรในพวกนี้เราไม่ได้ส่งออกเอง แต่ว่าจะมีคนกลางซึ่งสั่งเป็นออเดอร์ ก็จะเริ่มทำมากระยะหนึ่งประมาณสัก10 กว่าปีนะคะตอนนี้ระยะหลังสาเหตุที่ทำไมถึงเวลานี้เราทำตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า สาเหตุจากช่าง ซึ่งก็ค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป จากเรารับออเดอร์ได้จนปัจจุบันนี้เราก็รับออเดอร์ไม่ได้แล้วเพราะว่าการผลิตของเราเนี่ยมันได้น้อยมากค่ะแล้วช่างที่ทำอยู่เนี่ยก็จำนวนก็น้อยลง จากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุการณ์ของเขาคืออาจจะ อายุมากขึ้นหรือทำไม่ไหวหรืออะไรแล้วแต่นะคะก็เลิกงานอาชีพนี้ไปก็ทำให้การทำขันนี่เนี่ยซบเซาลง เราก็เลยไม่รับออเดอร์ที่จะส่งออกต่างประเทศ ตอนนี้เราก็เพียงว่าอนุรักษ์แล้วก็ดูแลงานนี้ ให้ได้อยู่นานที่สุดเพราะคนงานขนาดนี้ก็60ขึ้นไปทุกคนแล้วใช่ไหมคะแต่การที่เราจะให้งานนี้สืบทอดต่อไปเราไม่ได้กีดกั้น เราเรียกแล้วก็ยินดีให้เด็กที่เข้ามาฝึกงานเนี่ยเข้ามา ฝึกใครรักใครชอบก็ทำงานนี้ต่อ เวลาของช่างจริงๆแล้วถ้าไม่มีใครสืบทอดนะฮะเวลาแล้วก็ไม่เกิน5ปีงานนี้ต้องหมดไปแน่เพราะจาก65แล้วเป็นอายุที่มากพอสมควรนะคะตอนนี้เรากำลังสร้างช่างแต่เราจะไม่กำหนดเวลาว่าเมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะเลิกเราก็จะพยายามสืบสานต่อไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ งานที่ดูแลงานของเราก็คือสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะคะ ส่วนที่สนับสนุนก็เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามที่จะอนุรักษ์งานนี้ไว้คือมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะโบราณคดี ซึ่งท่านได้มาดูมาแล้ว ท่านก็ บอกได้เลยว่ามันไม่มีสามารถจะหาช่างได้จากช่างที่หนึ่ง คือท่านไม่สามารถจะช่วยตรงนี้ได้ตรงนี้เราต้องช่วยตัวเองเราต้องพยายามหาคนที่รัก แล้วก็ให้ คืออย่างเด็กที่มาฝึกงานตอนนี้เราก็ต้องให้การดูแลเขา ให้ดูแลเขาให้เขาอยากที่มาทำงานตรงนี้ มีจูงใจให้เขารู้สึกว่า เขารักที่จะทำงานตรงนี้อันนี้เป็นการที่ เป็นอนาคตของงานนี้นะคะซึ่งเรายังตอบไม่ได้ว่า ตรงนี้จะสำเร็จไหมแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ ขั้นตอนการทำขันลงหินที่ยากที่สุดน่าจะเป็นขั้นตอนที่1นะคะ คือเราจะเอาวัตถุดิบซึ่งใช้ทองแดงดีบุกที่เป็นอัตราส่วนถูกต้องแล้วเนี่ยใส่ในเบ้าแล้วก็ฝังเบ้าลงมาในเตา ซึ่งเตรียมไว้นะคะแล้วก็ใช้ถ่านนะกลบ แล้วก็เป่าไฟให้มีความร้อนสูงที่สุด ในเวลาระยะหนึ่ง วัตถุดิบนั้นจะละลายช่างก็จะกะเวลาถูกใช่ไหมคะแล้วเขาก็เขี่ยถ่านออกแล้วก็ดึงใช้คีมเนี่ยคีบดึงเบ้าออกมา แล้วก็เทใน ส่วนที่รองรับที่น้ำทองนั้นเรียกว่าดินงันซึ่งเป็นการปั้นระหว่างใช้ผสมระหว่าง แกลบกับดินเหนียวนะคะปั้นเป็นคล้ายๆรูปแบบที่เป็นรองรับน้ำทองนะคะแล้วก็เทไปก่อนเทก็จะต้องเอาน้ำมันใส่ไปนิดนึงเพื่อให้หล่อลื่นเมื่อเทเป็นก้อนๆแล้วนะเสร็จการเทเป็นก้อนแล้ว พอกองก้อนนั้นเย็นเขาจะเอาทองก้อนเนี่ยเอามาเผาอีกทีหนึ่งใช้คีมจับแล้วก็เผา เผาแล้วก็ทุบ ช่างอันนี้ช่างใหญ่ช่างที่เป็นนายช่างเขาจะทำคนเดียว เขาจะทุบไปเรื่อยๆทุบจนกระทั่งเผาทุบเผาทุบเป็นอย่างเงี้ยต้องแดงแล้วถึงจะทุบได้นะคะถ้าไม่แดง ทองอันนี้จะแตกแล้วก็คือเปราะทันทีแตกกระจายเลยอันนี้สำคัญมากฉะนั้นสำคัญตรงนี้ว่าเขาต้องเผาทุกครั้งความร้อนความอะไรเนี่ยจะต้องให้ ร้อนอยู่เสมอใช่ไหมพอเผาพอหายแดงเผาทุบใหม่ทุบเผาจนกระทั่งได้ขนาดสมมติก็จะตีภาชนะซึ่งขนาดประมาณสัก4 นิ้วนะฮะก็จะต้องทุบทองนะกระทั่งเกือบจะ4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งแล้วก็เอาทองนะตอนนี้เราจะต้องทุบ2 คนละตอนนี้ลูกผู้ช่วยคือลูกสูบนะก็ต้องช่วยทุบละ มาทุบ2 คน ทุบเผาทุบเหมือนเดิมนะคะโดยที่ซ้อนกันเนี่ยจะประมาณสัก4 แผ่นถึง5 แผ่นถ้าเป็นของเล็กนะคะ แล้วเนี่ยทุบไปทุบไปจนกระทั่งได้ขนาดแล้วก็แต่งขึ้นรูปโดยการทุบจะช่วยกัน2 คนพอขึ้นรูปได้ปั๊บเนี่ยพอจะแต่งปั๊บเนี่ยเขาจะต้องนายช่างก็ต้องดึงออกมาทีละแผ่น อันนี้จะเป็นทรงสูงเหมือนกับขันนั้นนะคะดึงออกมาแล้วนายช่างก็จะแต่งคนเดียวโดยใช้ เขาเรียกว่าที่แต่งนะคะ แต่งมาแล้วก็ พอแต่งเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วอันนี้ชุดทำคนเดียวเลยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้รูปเรียบร้อยขนาดเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาไปเผาไฟให้แดงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โยนไปในน้ำซึ่งเขาเตรียมไว้มันเป็นทั้งแทงน้ำนะคะโยนไปเพื่อให้เนื้อของโลหะนั้นแกร่ง แกร่งเพื่อจะต้องทำในขั้นตอนต่อไปได้โดยที่ไม่แตก เพราะถ้าไม่ลงน้ำนั้นเนื้อนี้จะแตกทันทีทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้เป็นเสร็จขั้นตอนที่1นะคะ ส่วนที่เราจะเห็นว่ารูปร่างของขันเนี่ยจะไม่เท่ากันเกิดจากการซ้อนเป็นแผ่นๆใบล่างจะใหญ่ใบบนจะเล็กนิดหนึ่งฉะนั้นขันลงหินเนี่ยจะมีใบขนาดที่ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่แต่ว่าแตกต่างกันนิดเดียวค่ะอันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่2เรียกว่าการลายการลายนี่หมายความว่าเราลายเพื่อเก็บเนื้อของการตีขึ้นมาเนี่ยให้เนื้อพวกลบรอยค้อนให้หมดไปนะคะโดยใช้ดินหม้อซึ่งเป็นเขม่าของก้นหม้อเนี่ยทาภาชนะ ให้ดำแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งหน่อยแล้วก็เอาเครื่องมือที่ลายเรียกว่ากระล่อนเป็นระหว่างกระล่อนคือแท่งเหล็กกับค้อนลาย ช่างจะต้องเอาวางภาชนะลงที่วางที่กระล่อนแล้วก็ ให้ค้อนลายตรงกับหัวกระล่อนก็ลายไปแล้วรอบลูกนี่จะเกิดจากความชำนาญนะคะเขาจะลายถ้าพลาดแล้วจะแตกได้นะคะแต่พอลายรอบๆลูกแล้วเราจะเห็นว่าเนื้อของภาชนะเนี่ยจะเรียบสวยขึ้นกว่าตอนที่ตีมาครั้งแรกนะคะอันนี้เสร็จแล้วทั้งลูกแล้วก็เป็นการเสร็จขั้นตอนครั้งที่2ค่ะ ขั้นตอนที่3โบราณเขาเรียกว่าการตะไบ การตะไบปากซึ่งขรุขระอยู่นิดหน่อยนะให้เรียบใช่ไหมโดยที่ ช่างตะไบเนี่ยก็จะมีม้าตะไบนั่งแล้วก็เอาขาเนี่ยวางกับภาชนะแล้วก็เอาตะไบไป เป็นแบบโบราณเปรียบเลยนะแต่ปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วเราใช้ให้ทันสมัยขึ้นคือใช้กรอปาก ช่างกรอเนี่ยนะไม่ใช่เขาจะกรอง่ายๆนะฮะเขาจะต้องวัดปากสูงต่ำโดยที่เขาจะครอบภาชนะเนี่ย ลงไปที่ไม้กระดานแล้วก็กรอค่อยๆกรอเพื่อให้ขอบเนี่ยเรียบเสมอกันนะคะฉะนั้นการกรอปากสมัยปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายค่ะคือเน้นความปราณีตแล้วก็ ส่วนตะไบเนี่ยคือช่างตะไบเนี่ยเขาได้อยู่แล้วเขาหมุนไปหมุนมาเนี่ยเขาก็ส่องดูว่า ปากเรียบหรือยังอันนี้ก็พอเรียบแล้วก็ใช้ได้แต่การกรอเนี่ยมันจะต้องมีการ ตอนดูภาชนะว่า วางดูว่าตรงไหนมันสูงมากต่ำมากเนี่ยเขาจะต้องกรอตรงสูงลงก่อนแล้วก็กรอตรงต่ำลง ก็แล้วมาส่องดูถึงจะเสร็จเรียบร้อยค่ะตรงนี้ต้องใช้ความปราณีตพอสมควรนะคะ ขั้นตอนที่4เป็นเรียกว่าขั้นตอนกลึงซึ่งเราจะมาจากคำว่าทำไมเรียกว่าขันลงหินใช่ไหมคะขั้นตอนที่4เนี่ยสำคัญสำหรับโบราณมากเลยคือเราต้องใช้คน2คนซึ่งอีกคนหนึ่งเป็นนายช่างอีกคนเป็นลูกชักเขาเรียกลูกชักเลยนะคะ ก็ชักให้พระมรเนี่ยหมุนช่างกลึงก็กลึงไปแต่กลึงทั้งสองด้านอีกช่างกลึงก็ต้องกลับมานั่งเอาม้าที่เขาเป็นตัวรองนะมาไว้อีกข้างหนึ่ง ก็ช่างลูกชักก็ชักไปเสร็จอันนี้สำคัญที่ว่า เนื้อภาชนะนั่นน่ะมันจะมีรอยเหล็กอยู่ใช่ไหมคะคนโบราณก็ฉลาดก็เอาอะไรเบ้าซึ่งใช้ในการหลอมทองขั้นตอนที่1เนี่ยเอามาทุบให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวเพื่อให้ลื่นแล้วก็เอาใส่ผ้าแล้วก็โปะไปภาชนะซึ่งเรากลึงกับเสร็จแล้วโดยที่ให้ลูกชักเนี่ยก็ชักไปแล้วก็ปัดไปปัดไปเหมือนกับการเอาหินลง ก็เป็นที่มาของคำว่าขันลงหินค่ะ ขั้นตอนที่5กับขั้นตอนที่6นี่เป็นขั้นตอนปัจจุบันเนี่ยนะคะคือการกลึงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผิวเนื้อ ของภาชนะนั้นไม่สวยงามพอ ก็จะมีการเจียเนื้อที่เป็นตำหนิหรือที่ยังไม่สวยเนี่ยให้เรียบแล้วก็พอดูเรียบแล้วก็ถึงจะเอามา ขัดเงาเป็นขั้นตอนที่6ขั้นตอนที่6ก็คือใช้เครื่องมอเตอร์แล้วก็ใช้ยาเงาใช้ลูกทรายเหมือนปัจจุบันนี้ใช้ในปัจจุบันนี้ค่ะ ขั้นตอนที่7ก็เป็นขั้นตอนที่ทำด้วยมือเหมือนกันนะคะ คือช่างเนี่ยเขาเป็นชาวนาชาวไร่ธรรมดาแต่เขามีพรสวรรค์พิเศษซึ่งสามารถที่จะ สลักลายซึ่งเนื้อของเราเนี่ยเราจะส่งสีดำไปให้ใช่ไหมคะลายส่วนมากเขาจะนิยมเป็นลายกระหนกเขาจะไม่ได้วาดเลยเขา จะมีจุดของดอกซึ่งเป็นช่องไฟแล้วเขาจะเดินลายไปชนกันเลยค่ะอันนี้เขาเป็นความพรสวรรค์พิเศษของเขา ซึ่งเขาทำงานนี้ด้วยมือโดยมือไม่มีใช้เครื่องอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้วาดลงมาในภาชนะที่เราให้ไปด้วย เขาจะวาดเขาเองของเขาจะไปลายมันจะชนกันเองโดยอัตโนมัติ ส่วนมากจะเป็นลายกนกซึ่งเป็นลายโบราณนะคะ